<laughs> เห็ดหูหนูแช่แข็ง โอ้ย หูบักใหญ่เลยอันน่ะ
Cut with a knife those.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ วันนี้กะบ่มีหยังหลายค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เอ้ยยายพ้อเห็ดหูหนูตั้งดอกหนึ่งแข็งแกงแดเลย แข็งแกแดเลยมันหนาวหลายเอ่อดอกหนึ่งค่ะพ่อพี่น้อง มีดอกหนึ่งน้อยๆหูหนูน้อย เอาเราไว้นี่แล้วเนาะให้เราแข็งอยู่นี่ละบ่มีหมู่มีพวก เราอยู่นี่ละถ้ามีหมู่ยายสิเก็บอยู่ เอ้าพ้ออีกแล้วนี่ แข็งแกแดเลย หนาวหลาย เห็ดหูหนูแข็ง สองหู โอ้ย เอาจักหน่อยก่อน นี่มันใหญ่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเลยน้ำแข็งมันก็สิอ่อนดอก เอ้าเหี่ยซ้ำ <laughs> โอ้ย ตาฝรั่งก็ได้หูใหญ่แท้ <laughs> หูบักใหญ่เลยของเรา ดึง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 เบิ่งค่ะ นั่น น้ำตาฝรั่งน่ะเบิ่งแน่ นั่น อืม <laughs> เห็ดหูหนูแช่แข็ง โอ้ย หูบักใหญ่เลยอันน่ะ
Cut with a knife those.
ตาฝรั่งเอามันแข็งเอามีดมาตัดละอืมมันหนาวเนาะค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> อี้หูบักใหญ่เลย ใหญ่ดีบ่คะเนี่ย <laughs> ตาฝรั่ง ได้มีดตัดอะไร เสียงแกะออกจาก ง่าไม้แกรกแกรกเลย มาค่ะ เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> ใส่ถุงมือเตรียมพร้อมแล้วจ้า ใส่ต้มยำก็แซ่บอยู่เด้อนี่ ได้ลองกินเบิ่งแล้ว อ่าอุ้ย ขาเหลืองๆอยู่นี่ เห็ดขาเหลืองนี่เลือกเอาเลยอยากได้แบบใด แต่เห็ด แต่ดำนี่เลือกบ่ได้ค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> บ่หลาย พ่อแหบห่างๆก็เอาแบบห่างๆเลยเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดขาเหลืองนี่เลือกเอาอยากได้แบบใด สวยเลือกได้ ได้ว่าเห็ดเห็นเห็ดแต่ดำแล้ว ยังเอาได้บ่คะ ห่างส่ำใดห่างคักบ่ <laughs> อืมเหลือแต่ห่างห่าง ห่างขนาดนี้เห็ดแต่ดำเป่าก็บ่ดัง <laughs> คือห่างเนี่ยล่ะคะ ห่างก็เอาไปซะก่อนเนาะ พ่อพี่น้อง สำรวจตรวจตาเบิ่งจัง มันห่างจั่งซี้มันสิเบิดยามมันแล้วเนาะ นี่ ดอกหนึ่งนะคะนี่ เห็นบ่ แตกมันติงเป็น งอกเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่นี่ เป็นกอเป็นกอ เนี่ย กอหนึ่งเนี่ยนี่ค่ะพ่อพี่น้อง นี่ ตาฝรั่ง เนี่ย เห็ดขาเหลืองเป็นกอกอเลยจ้า นี่ ดินออกก่อน เดี๋ยวมันจิ พาหมู่สกปรกพาหมู่เปื้อน เก็บไปตืมกันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ใส่ต้มยำก็แซ่บอยู่เด้อ นี่ นี่ งามๆนี่ ขาเหลืองๆนี่ เก็บเก็บ เลือกเอาแต่ดอกงามๆมันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ก็ทำความสะอาดง่าย นี่ก็คือเห็ดที่เราเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง มีเห็ดขาเหลืองแล้วก็เห็ดแตดำค่ะ ช่วงนี้มันหนาวละเห็ดก็บ่มีหลายอย่างเนาะค่ะพ่อพี่น้อง สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ